บทที่ แปดร้อยสามสิบแปด พระอาทิตย์ที่แผดเผาอยู่ข้างหลังราชาลี่หยางนั้นช่างแพรวๆอย่างยิ่ง แต่เมื่อแสงและเงาสีทองที่อยู่เบื้องหลังแท้งซานบานสะพรั่งดูเหมือนว่าทุกสีจะจางลงในเวลานี้ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ด้านข้างของหินหนืดชิไห่แต่การเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นที่ด้านข้างของมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ผืนน้ำที่ไร้ขอบเขตของมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็กลายเป็นที่ชัดเจนในทันที และพื้นผิวของทะเลก็ทำให้เกิดคลื่นปั่นป่วนในทันที รัศมีสีน้ำเงินก็ผลิบานกลายเป็นรัศมีสีน้ำเงินนับไม่ถ้วนและควบแน่นไปทางแสงและเงาสีทองขนาดใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังถังซาน ออร่าของแท้งซานเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยเรขาคณิตทวีคูณ แสงและเงาสีทองพุ่งไปที่ความสูง หนึ่งร้อย เมตรแทบจะในทันทีและแสงสีทองอันวิจิตรงดงามยังต้องปิดบังแม้กระทั่งแสงอาทิตย์ที่แผดเผา นี่คือ ปรมาจารย์ฮัวหลี่จ้องมองทุกสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าเขาและรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนของคทาวัลแคนในมือของเขา นี่คืออะไรพลังอะไรทำไมแม้แต่คทาวัลแคนก็สั่นเล็กน้อย อารมณ์สั่น เป็นเพราะชนเผ่าฮัวลี่ไม่ได้มาจากโลกนี้ตั้งแต่แรก ดังนั้นในบันทึกทางประวัติศาสตร์ของชนเผ่าฮัวลี่ มีบางสิ่งที่ไม่เป็นของโลกนี้ ปรมาจารย์ฮัวลี่รู้ว่าเทพเจ้ามีอยู่จริง ชาวฮัวหลี่เดิมเป็นเผ่าพันธุ์ของเทพเจ้าแห่งไฟ อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่เคยเห็นเทพเจ้าที่แท้จริง พวกเขาสามารถสัมผัสได้ถึงลมหายใจของเทพเจ้าบางองค์จากคทาของเทพเจ้าแห่งไฟ สำหรับถังซานในปัจจุบันแสงและเงาสีทองขนาดใหญ่ที่โผล่ขึ้นมาจากด้านหลังดูเหมือนจะคล้ายกับคำพูดบางเรื่องเกี่ยวกับเทพเจ้าที่บันทึกไว้ในกลุ่ม ทำไมมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดจึงเปลี่ยนไปเช่นนี้ ในขณะนี้แท้งซานดูเหมือนจะเชื่อมต่อกับมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดทั้งหมด แน่นอนว่าราชาลี่หยางนั้นทรงพลังมาก แต่พลังของมันสามารถแข่งขันกับทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้หรือไม่ ราชาลี่หยางยังทำให้เกิดความโกลาหลในใจของเขาในเวลานี้ มันพร้อมที่จะใช้วิธีที่ทรงพลังที่สุดในการปราบถังซานในเวลาอันสั้น เพื่อให้ตระกูลฮัวหลี่สามารถเสริมสร้างความมั่นใจในการร่วมมือกับเผ่าลี่หยางและกับตัวเอง ดังนั้นทันทีที่มันขึ้นมาก็ปล่อยโดเมนออกมาโดยไม่ลังเล ด้วยความช่วยเหลือจากความอุดมสมบูรณ์ของธาตุไฟในแมกมาที่ไห่มันจะต้องควบคุมผู้ชม อย่างไรก็ตามลมหายใจที่อีกฝ่ายปล่อยออกมาในเวลานี้คืออะไร ทำไมลมหายใจที่มีพลังเช่นนี้จึงปรากฏขึ้น การระงับจิตที่ทำให้จิตสำนึกของมันสั่นเล็กน้อยมาจากไหน จักรพรรดิเป็นไปได้ไหมว่าเขาเป็นจักรพรรดิ ไม่เขาไม่ใช่จักรพรรดิแน่นอนจักรพรรดิมีลักษณะเหมือนจักรพรรดิเขาไม่มีแต่ในเวลานี้การบีบบังคับทางวิญญาณที่เขานำมาสู่ตัวเองไม่ได้อยู่ภายใต้จักรพรรดิอย่างแน่นอน เป็นไปได้อย่างไร เขารอไม่ไหวแล้วราชาลี่หยางมีประสบการณ์การต่อสู้ที่เพียงพอ และในทันทีเขามีการตัดสินใจในใจแล้วดวงอาทิตย์ค่อยๆขึ้นข้างหลังเขาและลำแสงขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าหนึ่งร้อยเมตรจู่ๆยิงออกไปทางแท้งซานกระแทกเข้ากับร่างกายของเขาโดยตรง อากาศบิดเบี้ยวอย่างรุนแรงและการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวผ่านอวกาศทำให้เผ่าวัวหลี่หน้าซีด ในฐานะกลุ่มที่มีอำนาจมากที่สุดในจักรวรรดิซันเผ่าวิญญาณดอกไม้ลี่หยางสมควรได้รับชื่อของพวกเขาอย่างแน่นอน ความแข็งแกร่งของราชาลี่หยางก็แข็งแกร่งพอเช่นกัน ในเวลานี้ภายใต้พรของอาณาจักรมันพล่องออกมาเต็มกำลังแม้ว่าจักรพรรดิจะเผชิญการโจมตีเช่นนี้ เขาก็ต้องเผชิญหน้าอย่างตรงไปตรงมา แสงและเงาขนาดใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังถังซานขยับ และตรีศูลสีทองถูกเพิ่มเข้าไปในฝ่ามือแสงและเงาขนาดใหญ่ โมฆะตรีศูลแสดงส่วนโค้งและในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด จู่ๆผิวทะเลก็สูงขึ้นหลายสิบเมตรบานสะพรั่งไปด้วยธาตุน้ำที่พลุ่งพล่าน เสาขนาดใหญ่ของแสงแดดจ้าส่องเข้าไปในส่วนโค้งและหายไปอย่างเงียบๆไม่เหลือร่องรอยไม่มีบิ๊กแบงหรืออะไรแบบนั้นเกิดขึ้น ใบหน้าของถังซานสงบอยู่เสมอเขาไม่สามารถแสดงแบรนด์ในสายเลือดของเขาได้ นั่นเป็นเพราะเครื่องหมายสายเลือดเหล่านี้ส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในลำดับที่สิบและไม่มีประโยชน์ที่จะเผชิญกับการดำรงอยู่ของราชาลี่หยาง และเขาต้องปกปิดสายเลือดชั้นยอดณเวลานี้มันอยู่ในท้องทะเลสีครามไร้ที่สิ้นสุด นี่คือสนามบ้านของเขาและที่นี่เขากำลังพยายามบังคับคู่ต่อสู้ของเขาโดยอาศัยตำแหน่งที่เป็นเทพเจ้า มือขวาของถังซานค่อยๆยกขึ้นและในวินาทีต่อมาร่างของเขาก็พร่ามัวจนหายไปและแสงสีทองขนาดใหญ่และเงาที่อยู่ข้างหลังเขาก็กลายเป็นของแข็ง สิ่งที่ปรากฏบนใบหน้าคือรูปลักษณ์ของถังซานเกราะสีทองที่ปกคลุมทั้งตัว ต่างจากชุดเกราะต่อสู้ขององค์การเปลี่ยนแปลงของร่างทองคำแต่เกราะที่เต็มไปด้วยรสศักดิ์สิทธิ์ ตรีศูลทองคำในมือของเขาเป็นสีทองระยิบระยับและเขาชูมันไว้เหนือหัวของเขา ทันใดนั้นรัศมีสีน้ำเงินนับหมื่นก็รวมตัวกันในทิศทางของถังซาน ในขณะนี้ธาตุไฟในหินหนืดที่ไห่ถูกระงับในระดับที่ดีธาตุน้ำที่อุดมสมบูรณ์อย่างหาที่เปรียบมิได้ครอบครองทุกสิ่งรอบตัว เมื่อเห็นว่าการโจมตีของเขาถูกกลืนกินเช่นนั้น ราชาลี่หยางก็ไม่สามารถช่วยให้หัวใจของเขาจมลงได้ แต่มันก็ยังคงตอบสนองทันทีดอกไม้สีแดงสีทองขนาดใหญ่ผลิบานอยู่รอบๆตัวเขาและดอกไม้ทั้งเก้าก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าในทันที โจมตีถังซานด้วยพลังทำลายท้องฟ้าและทำลายโลก การ์ดถังซานเอ่ยคำสองคำสั้นๆ ทันใดนั้นน้ำทะเลสีฟ้ารอบๆที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็เพิ่มขึ้นทันที ธาตุน้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุดกลายเป็นชั้นของแสงที่ปกคลุมแสงและเงาของเทพสมุทร เสาไฟขนาดใหญ่ตกลงมาทีละต้นแต่ไม่มีทางที่จะเผชิญกับการป้องกันที่ดูเหมือนบางเบาซึ่งบรรจุเจตจำนงแห่งท้องทะเลไว้ได้ ทำได้เพียงทำลายล้างเท่านั้น ฮึม ถังซานสูดหายใจเข้าอย่างเย็นชา ทันใดนั้นฝั่งตรงข้ามของราชาลี่หยางก็ถูกฟ้าผ่า รู้สึกได้เพียงว่าจิตสำนึกของตัวเองดูเหมือนจะถูกบดขยี้ราวกับมีมือใหญ่ในโลกแห่งจิตสำนึกตกลงมาจากฟากฟ้าและบดขยี้มัน มันระงับทุกอย่างเกี่ยวกับมันอย่างสมบูรณ์ มันเป็นการบดขยี้ระดับสติซึ่งทำให้เขามีอาการตื่นตระหนกในหัวใจ หายใจถี่แน่นหน้าอกและหายใจถี่ราวกับว่าเขาไม่ควรต่อสู้กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขา ดูเหมือนว่าทุกสิ่งรอบตัวจะต่อต้านมัน ทำให้ไม่สามารถแข่งขันได้ในใจเขาอารมณ์ขี้ขลาดทุกรูปแบบเพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่ง และร่างสีทองที่อยู่ข้างหน้าเขาดูเหมือนจะขยายและขยายอย่างต่อเนื่อง ปราบปรามพระเจ้า ในอาณาจักรที่เป็นของเทพเจ้าเอง เหล่าทวยเทพคือปรมาจารย์ที่แท้จริง พูดง่ายๆก็คือเทพแห่งท้องทะเลในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดสามารถเปลี่ยนมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดให้กลายเป็นอาณาเขตของเขาเองได้ จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของถังซานไม่ได้ทรงพลังเท่ากับราชาลี่หยางแต่เมื่อเขาเชื่อมต่อกับมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด สิ่งที่เชื่อมโยงกับจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาคือพลังแห่งศรัทธาที่ไม่มีวันหมดสิ้น พลังเช่นนี้ราชาลี่หยางสามารถโต้แย้งได้อย่างไร วันที่เก้าเกิดการถล่มที่ชัดเจนแต่ราชาลี่หยางนั้นทรงพลังจริงๆจู่ๆเขาก็กัดปลายลิ้นและใช้ความเจ็บปวดที่รู้สึกเสียวซ่าเพื่อรวมสติของเขา ในขณะเดียวกันเขาโบกมือและดอกไม้สีแดงขนาดใหญ่ก็บินออกจากแขนของเขา ทันทีที่ดอกไม้สีแดงขนาดใหญ่ปรากฏขึ้น น้ำทะเลโดยรอบก็ระเหยเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งกิโลเมตรทันที และแม้แต่สุญญากาศของน้ำทะเลก็ปรากฏขึ้นรอบๆตัวของถังซาน เจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์อันน่าสะพรึงกลัวและเปลวเพลิงที่ลุกโชนอย่างหาที่เปรียบมิได้ก็ปะทุขึ้นในทันใด ทานตะวัน การแสดงออกของแท้งซานเปลี่ยนไปเล็กน้อยไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือดอกไม้เทียนหยางที่เกิดจากกร่างของจักรพรรดิเทียนหยาง สิ่งนี้เองเทียบเท่ากับการมีอยู่ของระดับสิ่งประดิษฐ์ เมื่อจักรพรรดิเทียนหยางยังมีชีวิตอยู่ มันสามารถถ่ายทอดจิตสำนึกและเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิได้ และเป็นสมบัติระดับสิ่งประดิษฐ์ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เมื่อเห็นว่าจิตสำนึกของเขาถูกระงับโดยถังซานราชาลี่หยางจึงปล่อยดอกไม้ดอทียนหยางนี้โดยไม่ลังเล เจตจำนงจากจักรพรรดิเทียนหยางช่วยให้มันหลุดพ้นจากการปราบปรามอันศักดิ์สิทธิ์ของแท้งซาน ถังซานขมวดคิ้วเล็กน้อยวงล้อแสงแอร์วบอยู่ข้างหลังเขาและในทันทีทันใดรัศมีสีขาวก็พุ่งออกมาทันทีมุ่งหน้าตรงไปยังดอกทานตะวัน บทที่ แปดร้อยสามสิบเก้า การลงโทษของพระเจ้าแสงสีขาวนี้ปรากฏขึ้นจากหน้าอกของถังซานและเห็นได้ชัดว่ามีหมอกสีขาวจางๆปรากฏขึ้นที่หน้าอกของเขา ดอกไม้เทียนหยางเบ่งบานด้วยจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังของจักรพรรดิเทียนหยาง แต่ในชั่วพริบตาถังซานโบกมือให้ตรีศูลทองคำในมือของเขาและสายฟ้าสีทองตกลงมาจากท้องฟ้ากระทบจักรพรรดิโดยตรง การลงโทษของพระเจ้านี่คือการลงโทษของพระเจ้าที่ควบแน่นด้วยพลังแห่งศรัทธาพลังที่มีเพียงเทพเจ้าที่แท้จริงเท่านั้นที่ครอบครอง แน่นอนว่าถังซานยังห่างไกลจากระดับของราชาเทพที่เขาเคยเป็นแต่ในทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดด้วยพลังแห่งศรัทธาที่รวบรวมมาเป็นเวลาหลายวันจึงไม่มีปัญหาในการลงทัณฑ์จากสวรรค์ ในแง่ของระดับพลังงานตอนนี้เขาด้อยกว่าจักรพรรดิเทียนหยางมากแต่การลงโทษของพระเจ้านั้นแตกต่างกันมันมาจากระดับความตั้งใจที่สูงกว่าดาวดวงนี้มันมาจากพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงของศรัทธาผ่านตำแหน่งของเทพเจ้าความเข้มของพลังงานไม่จำเป็นต้องสูงเสมอไปแต่ระดับพลังงานนั้นสูงกว่ากำลังใดๆบนระนาบนี้ ความสดใสดั้งเดิมของดอกไม้เทียนหยางการขับไล่ธาตุน้ำทั้งหมด และเจตจำนงอันทรงพลังที่หาที่เปรียบมิได้จากจักรพรรดิเทียนหยางในขณะนี้ ดูเหมือนจะดับลงแอและลมหายใจก็บรรจบกันในทันใด แต่ภายใต้สถานการณ์ดังกล่าวแสงสีขาวนั้นได้ตกลงมาบนพื้นผิวของดอกไม้แล้ว ดอกไม้ดิ้นรนเล็กน้อยและในวินาทีต่อมาลมหายใจก็บรรจบกันและปิดเป็นกระดูกดอกไม้ ซึ่งถูกแสงสีขาวดึงโดยตรงและดูดออกไป ราชาลี่หยางจ้องมองที่ฉากนี้ในลักษณะที่ตกตะลึง และอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลที่สำคัญเขาไม่รู้เลยจริงๆว่าอีกฝ่ายทำแบบนี้ได้ยังไง แต่ในเวลานี้ตรีศูลทองคำโบกมือให้แสงและเงาสีทองขนาดใหญ่ และวงกลมของรัศมีสีทองผลิบานปกคลุมเป็นวงกลมไปทางซ้ายและขวาในทิศทางของเขา ราชาลี่หยางจู่โจมการโจมตีของเขาอย่างเร่งรีบ แต่ธาตุน้ำที่อยู่รอบๆที่แข็งแกร่งทำให้รัศมีเลือดของมันอ่อนแอลงโดยตรง และเมื่อรัศมีสีทองมาถึงการโจมตีทั้งหมดก็ถูกทำลายล้างอย่างต่อเนื่องในรัศมี รัศมียังพันรอบวงกลมซ้ายและขวาอย่างแน่นหนา ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ มันเป็นทักษะเวทมนต์ไม่มีพายุปั่นป่วน ท้องฟ้าสีทองอร่ามขึ้นสู่ท้องฟ้าและขยายไปสู่มหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดในระยะไกล ฉากที่น่าตกใจได้ปรากฏขึ้นไกลออกไปสุดสายตาทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นสีทอง และแสงสีน้ำเงินจำนวนนับไม่ถ้วนก็ลอยออกมาจากมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด เปลี่ยนเป็นสีทองภายใต้แสงสีทอง จากนั้นควบแน่นไปทางถังซาน มหัศจรรย์และน่าตกใจทุกอย่างได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องและควบแน่นด้วยความตกใจนี้ ร่างสีทองเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เสียงของถังซานค่อนข้างสูงส่งและยิ่งใหญ่ คุณแพ้ ใช่ราชาลี่หยางพ่ายแพ้และแพ้โดยไม่มีการต่อต้านใดๆแม้ว่าสิ่งประดิษฐ์เช่นดอกไม้เทียนหยางจะถูกใช้ แต่ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยในท้ายที่สุด ถูกระงับตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ความรู้สึกของราชาลี่หยางก็คือในการต่อสู้ครั้งนี้ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ แต่เป็นมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด มันไม่เคยเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้เช่นนั้นหรือเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน พลังอะไรเนี่ยมีความรู้สึกมากมายว่าเขาไม่ใช่จักรพรรดิแต่ดีกว่าจักรพรรดิเสียอีก ทว่ามันเป็นไปได้อย่างไร ราชาลี่หยางตกตะลึงไปชั่วขณะหนึ่งและสำหรับผู้เฒ่าฮัวลี่มันไม่ได้น่าตกใจอย่างยิ่งพระเจ้ามันรู้สึกถึงความเป็นพระเจ้าที่แข็งแกร่งจากถังซานแน่นอนจะไม่มีปัญหากับวิจารณญาณของมันเอง และนั่นคือรัศมีแห่งความศักดิ์สิทธิ์ มนุษย์สามารถมีความเป็นพระเจ้าได้หรือไม่ แอและมันยังเกี่ยวข้องกับมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่น่าแปลกใจเลยที่เปลวไฟที่เขาปล่อยออกมาจะเป็นประโยชน์ต่อคทาวัลแคนเมื่อรู้สึกถึงความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังบนร่างของแท้งซานหัวใจของเขาก็มีความโน้มเอียงอย่างครอบคลุม จักรวรรดิริเชนนั้นทรงพลังจริงๆและมีจักรพรรดิมากมายอย่างไรก็ตามสิ่งที่ถูกล้อมรอบด้วยเมฆมาจิไห่คือมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด อัศเจรี สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สามารถขับเคลื่อนมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่ยังมีความเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ผู้ร่วมงานเช่นนี้หายากแค่ไหน ร่างของถังซานเล็กลงอีกครั้งกลับสู่ลักษณะเดิมและแสงสีทองที่ปกคลุมท้องฟ้าก็ลดลงเช่นกัน แต่โดยผ่านคทาของเทพสมุทรผู้เฒ่าฮัวหลียังคงรู้สึกว่ายังคงมีกระแสพลังแห่งความเชื่อไหลเข้าสู่ร่างกายของถังซานจากมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ราชาลี่หยางไม่รู้สึกอะไรเกี่ยวกับพลังแห่งศรัทธา แต่ปรมาจารย์ฮัวหลีผู้ซึ่งถือคทาของเทพไฟและปล่อยให้กลุ่มของเขารวมศรัทธาของพวกเขาเพื่อคทานั้นชัดเจนมาก มีกี่คนในตระกูลฮั่วหลี่และตระกูลทะเลแห่งมหาสมุทรสีน้ำเงินที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด สิ่งนี้ไม่สามารถเข้าใจได้อย่างสมบูรณ์ และถังซานสามารถดูดซับพลังแห่งศรัทธาจากมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าบุคคลนี้มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นพระเจ้าที่แท้จริง นี่คือสิ่งที่เผ่าฮัวหลี่กำลังไล่ตาม ดังนั้นในขณะนี้การจ้องมองที่ถังซานนั้นร้อนแรงอย่างหาที่เปรียบมิได้ ราชาลี่หยางไม่ได้อยู่ในสายตาของผู้เฒ่าฮัวหลี่อีกต่อไป เขานำฮั่วหลิงเอ๋อไปที่ถังซานและกล่าวอย่างเคารพว่า เผ่าฮัวหลี่ได้เห็นฝ่าบาทแล้ว ถังซานไม่ได้แก้ไขชื่อของมันแม้ว่าจะไม่ใช่จักรพรรดิแต่ตัวเขาเองก็เป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเล และเขาก็คู่ควรกับเสียงนี้อย่างแน่นอน ยินดีต้อนรับผู้เฒ่าดูเหมือนว่าฉันควรจะชนะการแข่งขันครั้งนี้ รัศมีของพายุปั่นป่วนบนราชาลี่หยางในระยะไกลได้รับการยกขึ้นด้วยตัวเอง ใบหน้าของราชาลี่หยางนั้นน่าเกลียดอย่างยิ่ง แต่เมื่อจ้องมองไปที่แทงซานก็แสดงความกลัวโดยไม่รู้ตัว เมื่อเผชิญหน้ากับถังซานในสถานะเทพสมุทรมันจะมีความรู้สึกไร้อำนาจอย่างมาก แม้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะแข็งแกร่งมาก แต่ดูเหมือนว่าเขาจะต่อสู้กับมหาสมุทรสีฟ้าอันไร้ขอบเขต เมื่อมองไปที่ความกระตือรือร้นของปรมาจารย์ฮัวหลี่ที่มีต่อแท้งซานเขารู้ดีว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยที่เขาจะอยู่ต่อไป ไปกันเถอะ ราชาลี่หยางตะโกนด้วยเสียงลึกและบินตรงไปยังจักรวรรดิริเชน พร้อมลูกน้องสองคนของเขา ผู้เฒ่าฮัวหลี่เหลือบมองไปยังทิศทางที่พวกเขากำลังจะจากไป แต่ไม่ได้บอกลากันสิ่งที่แท้งซานแสดงให้เห็นในตอนนี้ทำให้เขาตกตะลึงเกินไป และเขารู้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่านี่คือสิ่งที่เผ่าฮัวหลี่ต้องการ ฝ่าบาทมีความผิดและการต้อนรับที่ไม่ดีมาก่อน โปรดมาที่เมืองวัลแคนของฉันต่อไปเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลกับครอบครัวของฉัน ผู้เฒ่ากล่าวด้วยความเคารพ ถังซานยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า นั่นคือสิ่งที่ฉันหมายถึง ตาโตของฮั่วหลิงเอ๋อจับจ้องอยู่ที่ถังซานเสมอ แต่ในเวลานี้เธอยิ้มอย่างอ่อนหวาน และใช้ความคิดริเริ่มที่จะก้าวไปข้างหน้า เธอคว้าแขนของถังซานและร่างกายที่อ่อนโยนอบอุ่นของเธอกดลงบนร่างกายของเขา คุณน่าทึ่งมากฉันรู้ว่าคุณสามารถชนะได้คุณดูดีมาก ถังซานอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงในชั่วขณะหนึ่งเมื่อเขาถูกจับโดยไม่ทันตั้งตัว ในวินาทีต่อมาที่แสงสีเงินกระพริบ เขาได้ขยับไปสามฟุตแล้วเพิ่มระยะห่างระหว่างฮั่วหลิงเอ๋อและฮั่วหลิงเอ๋อ รอฮั่วฉอวนกระซิบฮั่วหลิงเอ๋อพูดด้วยความคับข้องใจ เกิดอะไรขึ้นเขายังไม่ชนะเหรอ ผู้เฒ่ามองมาที่เธอจากนั้นมองไปที่ถังซานทันใดนั้นก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นได้ และในขณะที่บินเขาก็ถามถังซานว่า ฝ่าบาทคุณรู้หรือไม่ว่าข้อตกลงระหว่างตระกูลของฉันกับราชาลี่หยางคืออะไร ตอนนี้คุณชนะแล้วชัยชนะแน่นอนว่าฉันต้องยอมรับข้อตกลงนี้ ถังซานกล่าวว่า มันควรจะยืมคทาวัลแคนใช่ไหม ผู้เฒ่าพยักหน้าและกล่าวว่า ใช่ในแง่หนึ่งแต่กระบวนการไม่ง่ายขนาดนั้น คทาวัลแคนของครอบครัวของฉันได้รับการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นและอยู่ในมือของปรมาจารย์ที่ต่อเนื่องกัน ผู้เฒ่าทุกคนถูกเลือกโดยคทาและถูกกำหนดในวันเกิด รัศมีของเหล่าทวยเทพปกคลุมไปด้วยตัวมันเอง ซึ่งทำให้มีร่างกายการบ่มเพาะที่ดีที่สุดและสามารถเติบโตอย่างรวดเร็วจนมีพลังมากพอที่จะถือคทา ฉันคือผู้นำของคนรุ่นปัจจุบันและรุ่นต่อไปของคทาที่คัดเลือกโดยคทา อิดอิดอิดลิงเกอร์